สวัสดีจ้าทุกคน <coughs> โทษที ป้าไม่สบายไง เป็นปอดบวม เลยไม่ได้ทำคลิปเลยวันเนี้ย ไม่ได้หยุดงานมาจะสองอาทิตย์แล้ว วันนี้ป้าเลยเดินเดินออกกำลังกาย เพราะอาทิตย์หน้าป้าว่าจะกลับไปทำงาน เดี๋ยววันจันทร์ไปหาหมออีกวัน เห็นไหมสวยไหม เดบดิวมันออกไง ป้าอยากมาถ่ายให้ทุกคนดู สวยมากเลย โอ้ ยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ไง กินข้าวอิ่มกินยาแล้วก็มาเนี่ย เห็นไหม ทุกคน สวยมาก สวย ฮะ ดูดอกนี้ทุกคน นี่ ดอกสีเหลืองเล็ก เห็นไหมเนี่ย สวย ก็มีดอกขาว เห็นไหม ป้าก็จะมานั่งตรงนี้ให้ดูให้ดูดอกไม้สวยๆกันนะแล้วเรานั่งคุยกันหน่อย เออ ไม่สบาย <laughs> ไม่สบายมา อาทิตย์ฝ่าแล้ว เกือบสองอาทิตย์แล้ว สวย เห็นไหมยาวเลยข้างสระ รอตอนนั้นวันนั้นป้าก็มาแต่ว่ามันยังบานไม่หมดไงบานนิดๆหนึ่ง วันนี้มันบานบานหมดแล้วไงป้าก็เลยเข้ามาถ่าย เนี่ยเดินเล่นแดดออกแล้วเมื่อกี้ฝนตก ป้าว่าจะโทรให้แฟนมารับแล้ว เนี่ย แฟนก็เพิ่งจะออกโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ ตรงนี้จะเป็นคลองนะทุกคน ที่ป้าเคยมาถ่ายนั่นแหละเนี่ย ไม่ค่อยมีเป็ดเท่าไหร่ไม่รู้ไปไหนหมด มาหาความสดชื่นให้ตัวเอง มามาลองเดินให้มันมีกำลังไง ป้าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วไงเนี่ย ป้าก็เลยโอ้มาทำคลิปอยากทำคลิปตั้งนานแล้วไม่สบายไง นู้นผับ หัวนู้น ขึ้นไปข้างบนนู้นก็จะเป็นร้านไอ้เนี่ย อ่าพวกร้านอาหารพวกไอ้ขายร้านโชห่วยอ่ะเหมือนบ้านเราอ่ะ ขาย เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆกันนะ สดใสเหลือเกิน เนี่ยเดี๋ยวเดือนพฤษภาป้าก็จะกลับเมืองไทยอีกแล้วนะไปเที่ยว วันเกิดป้าวันเกิดแฟนป้าไง ขอบคุณมากนะทุกคนที่ติดตามป้า ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆนะ เพราะช่วงเนี้ยมันจะเข้าหน้าร้อนแล้วไง เดี๋ยวป้าจะมี มีวิดีโอใหม่ๆ เดี๋ยวป้าจะนั่งรถไฟไปเที่ยว กับน้องคนที่ไปกับป้าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เนี่ย ให้ดู ให้ดูกัน ท้องฟ้าเห็นไหมนะ ฝนจะตกครึ้ม เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด แฟนป้าก็ต้องนั่งรถไฟไปดู เขาซื้อตั๋วไว้เจ็ดสิบ เขาไปไม่ไปก็ไม่ได้ เขาเสียดายตั๋วเขา เขาชอบ เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆนะ ทุกคน ว่าสวย สวยมากๆ ป้าลุกขึ้นก่อน จะยืน โอ้ยขา โอ้ย เดี๋ยวป้าจะไปหา ไปให้ดูดอก ดอกสีขาว นี่ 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 เห็นไหม นี่ เหมือนดอกมะลิเลย ใกล้เกิน มา เป็นชั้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 นสวย นี่ยิ่งสวย กระจุกเลยนะ ได้ได้ได้ เห็นไหม เป็นกระจุกเลยทุกคน แล้วเนี่ยไอ้ไอ้กิ่งไม้กำลังงอกเห็นไหมเนี่ยใบกำลังงอกไง เขียวมาเลย ตอนนี้ก็เป็นตุ่มใบไม้กำลังจะแตก แต่ป้าไปยืนตรงปัง ไป เห็นไหม สวยสวย ขี้เป็ดเยอะ ตรงนู้นจะเป็นผับเห็นไหม คนนั่งกันข้างหน้าน่ะ ไอ้ที่มันมีป้องขึ้นไปนะ เป็นผับ ว่านั่งดื่มไง นี่ เรามานั่งดูเป็ดกันทุกคน นี่ เห็นไหม บรรยากาศดีดีมากเลย เห็นไหม ท้องฟ้า ครึ้ม สวย สวยงาม นู้นที่ผิดที่ป้าถ่ายรูปเมื่อกี้นี้ แถบนู้นก็สวย มีสะพานข้ามสองที่ ตรงนู้นทิ้ง ตรงนี้ทิ้ง มา สวยมาก เป็นแอ่งน้ำในหมู่บ้านนะนะ คนจุงหมามา เดี๋ยวป้าพาเดิน ฝน ฝนไม่ตกก็เดี๋ยวจะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆของเรา นะ ดู ไอ้นี่ ไอ้ดอกไม้มัน เกสรดอกไม้มัน ติด หกนาทีแล้ว เดี๋ยวป้าคอย ให้มันครบแปดนาทีนะนะ อืม บรรยากาศดีนะ บีบแกใหญ่แล้ว อากาศดี เมื่อกี้ฝนตกไง ฝนตก ตอนนี้หยุดแล้ว สิ สวยไหมทุกคน สวยนะ ในหมู่บ้าน ป้าเคยมาที่นี่บ่อยอยู่ มาถ่ายให้ดู เดี๋ยวป้าจะขึ้นไปยืนที่สะพาน เห็นไหม ตะวันส่องหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เวลาของ ของไอ้เมืองนอกอะเขาจะเปลี่ยนแล้วนะ เราต้องตื่นเช้าชั่วโมง อย่างว่าเจ็ดโมงเช้ามันจะกลายเป็นแปดโมง มันจะ เปลี่ยนชั่วโมงอะ เดี๋ยวป้าพาไปดู ดูดอกไม้นี่ดิ ดอกไม้สีขาว นี่ข้างสระ เดี๋ยวนะแป๊บ ป้าว่าจะกลับไปทำงานวันพุธเนี่ย ไปดูดอกไม้สวยๆ เดี๋ยวนะ มันสูง เห็นไหม นี่ โทษทีกลับหัว ฝั่งนู้นเยอะแยะเลย แต่ฝั่งนู้นคนละอย่างเลย ดูเป็ด เห็นไหม วันนี้ไม่ค่อยเยอะเป็ดน้อย เออ เป็ดน้อยวันนี้ เท่านี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ป้าด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ